คุยด้วยยังไงล่ะ
อ่า นี่เป็นบรรยากาศที่สนามเด็กเล่น
เด็กก็พูดว่าอะไรดี
ไว้ทำอะไรนะ
แล้วนี่เองมาเรียนต่อกศนใช่ไหม
ก็นั่งถือขนมเล่นอยู่
เออ มอะไรเหรอ
ที่ขาใครเคยกินแบบนี้
อะไรวะนะ ฮะ คืออะไรติ๊กตักใครเคยกินแบบนี้
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ติ๊กตักใครกินแบบนี้แอร์
<laughs>
แล้วว่าเขากลับใต้หอกันหมดแล้วแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
ยังใช่ไหม
กลับไปแค่สองคน
ศูนย์นาฬิกายี่สิบห้านาที การช่วยเหลือพิเศษปุ่ม กลับปุ่ม
ขอนั่งอยู่หน้าฟุตบาท
ใช่
น้ำหวานเปลี่ยนเป็นเสียงสมาร์ทไวท์ให้หน่อยดิ
เอามาดิ
กลับปุ่ม
เองจะไม่ใช้ Vocalizer แล้วใช่ไหม
วันยูไอโฟเมสเซนเจอร์
เองใช้อะไรแล้วก็ใช้อันนั้นแหละ
การช่วยเหลือพิเศษ
เรา
เองใช้อะไรอ่ะ
แต่ว่าไอ้ Vocalizer เองเคยดับไหม
เคย
ฮะ
เคย
ตอนไหน
กลับ
ตอนที่เราเล่นอยู่อ่ะ ตอนบ่ายเนี่ย
หน้าหลักปุ่ม
แล้วมันดับแล้วใครเปลี่ยนให้อ่ะ
เขาก็ต้อง
การแจ้งเตือน
เขาก็ต้องไปตรงกลางที่แบบที่สุดแล้วก็ต้องใช้
ยก การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
TalkBack ก็ดี แล้วมันก็มาตามที่เขา
โอลุยส์ฟานซี่การโทรจากเมสเซนเจอร์
ใครวะ
ยกเลิกปุ่ม
เดี๋ยวก่อนนะ
การตั้งเมนูตามบริบทส่วนกลาง ยกการตั้งค่า เมสเซนเจอร์
ไอ้นิ่มมาดิโทรมาหาเองอะ
จากตัว เครื่องมือที่
รับดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เครื่อง การช่วยเหลือพิเศษเลือกไว้ปุ่มตัวไม่ได้เลือกไม่ได้ โปรดตกลงปุ่ม เลือกไว้ปุ่มเลือกกลับปุ่มอยู่นอก จากตัวอักษรภาษาอัตรา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเก้าสิบห้าเปิดควบคุมการค้นหา สี่ร้อยยี่สิบห้า
เร็วเกิน
สามร้อยเก้าสิบห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามร้อยสามสิบห้าเปิดควบคุมการ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ล่าสุดปุ่ม
โอ้ยช้าเกิน
YouTube บานปิดทั้งหมดปุ่ม
ช้าไหม
ช้า
การตั้ง Messenger Messenger การตั้งค่าจากตัว
ช้าเหรอ
จากตัวอักษร
อืม
ระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามร้อยสามสิบห้าเปิดควบคุมการค้นหา สามร้อยห้า
เอ้ย ช้าช้าลงอีกหน่อย
กลับปุ่มอยู่นอกรายชื่อหน้าหลักปุ่ม
พอยัง
ช้าลงหน่อยอีกหน่อยนึง
กลับปุ่มอัตราการพูดช้าเร็ว
เนี่ยพอยัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาใช้ภาษาของระบบ
เออเอาช้าลงหน่อยนึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยห้าเปิดควบคุมอัตราการพูดช้าเร็ว
พอยัง
เออ เออเอาแค่นี้แหละ
ล่าสุดปุ่ม Messenger หยุดล่าสุด YouTube
เขาเอ็นเร็วกว่านี้ปะ
หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากสี่หน้าเริ่มต้น หน้าจอหลักหน้าที่สองจากห้าหน้าเริ่มต้นเปลี่ยนไปยังโหมดแก้ไขหน้าจอหลักแล้วหน้าที่หนึ่งจากสี่
ถ้าเราเราใช้เร็วๆเราฟังรู้เรื่องอยู่
Hello Bixby หน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจากสี่หน้าเริ่มต้น YouTube บาน Messenger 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 ลุยส์ฟานซี่ยังไม่ได้อ่านสายที่ไม่ได้รับทอ คุณไม่ได้รับสายจากลุยส์ฟานซี่โทรกลับปุ่ม
แล้วพี่อุ้มชาร์จแบตให้แล้วใช่ไหม
อืมแล้วตอนนี้ก็ต้องไปชาร์จอีก
เออ
ฮัลโหล โทรมาทำไม เอ็งโทร เมื่อกี้เอ็งโทรมาหาเราอะ ไม่รู้ แต่จะมาคุยอะไรกับเราหรือเปล่า หืม ถ้าไม่คุยจะได้วาง
บ้าหรือไงแล้วขอให้ทำเอง
บ้าเหรอเขาให้ทำเอง
เองเคยดูละครอะไรทำไมเองไม่จำมามั่งอะว่าอันไหนมันเป็นยังไงอะ
อยู่ตรง หน้าสนามเองอะ อยู่นี่แล้วอยู่ไหนล่ะ แล้วกูจะไปรู้ว่าอยู่ไหนอะ อยู่กับหวานกับเนยกับไอซ์แค่นั้น ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยแล้วกูจะไปรู้ไหมอะไรอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ใต้หอมั้ง
โรงอาหารเหรอ อ้าว ผมมาแล้วก็วาง
เปิดล็อกอุปกรณ์แล้วสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ใครอ่ะ อืม
ย้อนกลับทวิสฟาซี่กำลังใช้การช่วยเหลือพิเศษปุ่ม กลับปุ่ม
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปใช้ Smart Voice ดีกว่า
การช่วยเหลือพิเศษ หน้าหลักปุ่ม
ก็เหมือนเลี้ยงเด็กตาดีว่ะ
เมน ยกทำให้นะการตั้งค่าการ
อุ๊ยอะไรตอมวะ
เฮ้ยพิสโต้
ยุง
หน้าหลักปุ่มกลับการช่วย
แอร์เพสโตเอะ
ฟาเฟซบุ๊ก
อัตราการพูดช้าภาษาการตั้งค่าเครื่องมือ
ฟาเฟซบุ๊ก
ก็เองไม่ได้เอาเสียงภาษาอังกฤษด้วยนี่นะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
หาตำแหน่งขึ้นเครื่อง เลือกไว้ปุ่มไม่ได้ตรวจสอบ โปรดตกลง
นี่ของเรามันจะเป็นนี้
เลือกไว้ กำลังใช้ Smart Voice กลับปุ่ม
บ่อย
เครื่องมือที่ต้องอัตราการพูดช้าเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยยี่สิบห้า สามร้อยห้า อัตราการพูดช้าเร็ว ห้าสิบ การตั้งเครื่องมือที่ต้องการ Smart Voice กลับปุ่ม รายการปุ่ม กลับปุ่ม วันดูโฮม
อะไรกัดวะ
ล่าสุดปุ่ม แต่ล่าสุด
กำหอมไหม
หน้าหลักกลับการช่วยเหลือ
หวานกำหอมไหม
ยูทูบ ยูทูบปิดทั้ง Google ปิดทั้งหมดปุ่ม หน้าจอหลักหน้าที่แบตเตอรี่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เอ้ยแปดเก้าละ
มันก็ลดไปตามอันนี้ของมันแหล
วานแมเนเจอร์
คืออะไรวะ
ยูทูบาน วานแมเนเจอร์
อันคืออะไรวันไม่ใช่
ที่อัปเดต YouTube โอ้ยแสบตาวะเฮ้ย
ที่สอนรามน้ำเพชรที่สิบสามต้นเขียนเป็นที่เอกลักษณ์เก้าลูกสาวพ่อแก่เรื่องจอมนางแก้ว
ดูลิเกสอนรามอีกแล้ว
น้ำเพชรที่สิบสามต้นเขียนเป็นล็อกคอไฟ
ชอบดูสอนรามอ่ะ
ค้นหาปุ่ม
ชอบดูสอนรามเหรอ
ค้นหา
จอม
ชอบทำไม
พื้นที่ว่างเจ็ดร้อยเก้าชั่วโมง
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
หยุดชุดหยุดปุ่ม